สวัสดีครับคุณผู้ชมครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนี่อยู่ประมาณสักเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมยุ่งงานมากนะครับช่วงนี้ผมเพิ่งกลับมาจากใต้นะครับ พอดีไป ทำธุระนะครับช่วงนี้ผมจดทะเบียนบริษัทเพิ่มอีกนะครับเป็นบริษัทโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็เพิ่งไปทำรถมาไว้วิ่งงานนะครับ ก็ ช่วงนี้ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก็จะพยายามหาเวลานะครับมาถ่ายนะครับรายการนะครับให้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยผมแล้วก็นะครับโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงไม่เห็นลงคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยบางคนทักไลน์มาเป็นร้อยๆข้อความนะครับบางคนโทรมาเป็นยี่สิบสามสิบสายนะครับเป็นคนคนเดียวนะนะครับแล้วก็โทรมาคนละยี่สิบสามสิบสายนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคนที่รักและก็เมตตาผมนะครับก็เอ็นดูผมนะครับก็ผมแทนคุณวันไทยก็ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้เจ็บป่วยล้ม ป่วยอะไรนะครับก็เนื่องจากติดธุระนะครับติดงานที่มากขึ้นนะครับและก็มีความรับผิดชอบต่อองค์กรบริษัทที่มากขึ้นนะครับก็ผมก็ นะเวลาผมเหนื่อยๆผมก็ กะจะมาถ่ายคลิปทำ YouTube ให้ทุกคนได้ดูนะครับส่วนว่านนะครับบางชิ้นผมก็ยังจัดส่งอยู่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมอยากจะแพ็คด้วยตนเองแล้วก็ส่งให้ด้วยตนเองมากกว่านะครับเพราะว่าลูกน้องผมบางบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจในการแพ็คนะผมลองส่งไปชุดสองชุดแล้วก็ รู้สึกไม่โอเคผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับนะต้นว่านต้นไม้ต่างๆเวลามันหักมันเสียหายหรือมันไม่โอเคนะครับนะ ผมก็อยากจะให้ได้ต้นสวยๆไปนะครับ และก็นะครับช่วงนี้ผมก็ติดงานนะ ดูว่าผมใช้รถคนเดียวนะดูดิ นะครับ เพราะผมเพิ่งไปทำรถมามาทำใหม่ทุกคันเลยนะ นะครับไล่ใหม่นะครับ แล้วก็บิ๊กไบค์ผมก็ได้จอดไว้นะครับคือไม่มีเวลาขับ แล้วก็มาเจอเรื่องปัญหาของบ้านอีกนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะวันนี้นะ นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ก็ในช่วงที่เรานะครับทำธุรกิจลงทุนไปนะครับในเรื่องของตัวบ้านนะครับเรา ไม่ได้มาดูงานกับเขานะครับผลปรากฏว่านะ งานมันออกมาแล้วได้สักพักหนึ่งมันไม่ตรงสเปคนะครับ ด้วยความที่เรามีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีแก่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับนะเราก็ไม่อยากจะไปฟ้องร้องอะไรเขานะครับส่วนตัวบ้านก็ ว่าโอเคนะครับในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะแต่ส่วนสนามหญ้าที่ผมลงทุนจัดไปเป็นล้านนี่นะ จัดสวนนี่นะครับนะ ก็ต้องบอกเลยว่า หญ้ามันไม่ตรงสเปค สั่งหญ้าไทเปไปนะครับแต่นี่มันได้หญ้าใบอะไรแม่มาไม่รู้นะมันยาวๆไงนะ นะฮะ ผมเลยจะต้องให้เขารื้อใหม่หมดเลย หรือหน้าที่นี้ผมจะไม่ปลูกหญ้าแล้วนะครับผมก็จะเทเป็นปูนเต็มหมดเลยนะครับนะ ก็พรุ่งนี้นักช่างจะมาลุยนะวันนี้เพิ่งคุยงานรายละเอียดกันนะ ส่วนหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเนี่ย ส่วนหน้าบ้านเนี่ยกับน้ำตกเนี่ยก็ต้องทำใหม่นะ ขัดมันรอบบ่อนะ รู้สึกว่าน้ำไม่อยู่นะครับนะ หมด ตรงบ่อเนี่ยตรงสวนนี่ก็เกือบล้านนะครับเป็นล้านเลยแหละนะครับรวมงานแก้แล้วก็เป็นล้านเลยนะ ต้นมงต้นไม้ในต้นละครึ่งแสนนะครับ ก็รู้สึกว่านะ ผมก็ไม่ได้อยากอะไรเขานะครับก็ เขาทำไม่ดีก็นะก็ยกเลิกสัญญาที่จริงมีการจะฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับในระหว่างทำบ้านนะครับ ก็เราก็คิดว่า ไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวเขาก็ได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้นะ ครับก็ไม่ได้โดนโกงโดนอะไรนะแต่ว่างานมันออกมาไม่ตรงสเปคตามที่คุยในแบบแล้วก็ในเอกสารรายละเอียดที่ ตกลงคุยกันนะครับระหว่างทำทำสัญญากันสัญญามีทุกฉบับนะครับแต่เราไม่อยากจะไปฟ้องร้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเขาก็คนหาเช้ากินค่ำนะครับคนทำมาหากินเหมือนกันกับเรา นะครับเลยจะร้ายใจดำอย่างนั้นไม่ได้นะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขานานาประการหลายๆอย่าง นะครับนะ แค่สวนตรงบ้านรอบบ้านผมเนี่ยรวมน้ำตกหน้าบ้านเนี่ยนะฮะ ก็หมดเป็นล้านนะครับเนี่ยต้นไม้ก็เนี่ย ต้นนี้ก็สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า ต้นไม้ผมลงไปยี่เกือบยี่สิบต้นนะ นะถูกสุดก็คือต้นละหมื่นแปดนะครับนะมาก็สามหมื่นแปด สี่หมื่นห้าแพงสุด นะครับ ผมไม่ได้ปลูกแค่ในบ้านนะผมปลูกตรงรอบคาเฟ่บ่อปลาอีกนะครับ นะครับแล้วก็ไม้จัดสวนอีกนะ ถ้าใครเคยจัดสวนอยากจะตกแต่งบ้านนะต้องยอมรับว่านะครับค่าใช้จ่ายแพงมากเท่ากับบ้านอีกหลังนึงเลย นะครับแต่ด้วยความชอบด้วยความที่เราอยากจะได้ feel นะครับได้วิวบรรยากาศให้มัน รู้สึกสดชื่นยามเช้านะครับก็ต้องยอมจ่ายนะ ผมก็เลยช่วงนี้ผม เอาง่ายว่าปัญหาเรื่องงานเข้ามาถาโถม ที่จะต้องให้ผมไม่ต้องแก้ไขด้วยตนเอง นะครับต้องได้วิ่งตามวิ่งแก้งานต่างๆนะครับทั้งในบริษัทและก็เรื่องส่วนตัวของตัวเองเนี่ยที่เป็นบริเวณบ้านเนี่ยนะครับ เลยทำให้ผมไม่มีเวลามาลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะครับนะ ก็มีปัญหาตรงนี้ส่วนเรื่องนะครับดวงชะตาบารมีเงินทองต่างๆไม่ได้ขัดสนไม่ได้ติดขัดไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรทั้งนั้น นะครับก็ยังมีเงินไปแต่งรถไปทำรถจะหมดทีละ เจ็ดแปดหมื่นอยู่นะครับวันนี้ก็ไปใส่ท่อ Fortuner มานะ พอทุกคันผมแต่งหมดเลย ช่วงล่างคือแกะออกมาหมดเลยนะครับ แต่งถูกสุดนะคือสองแสนสองนะครับคันนั้นนะคันเล็ก นอกนั้นก็สามแสนห้า Fortuner รอไปหกแสนห้าแล้ว แค่แตะนะครับนะ ก็เป็นรางวัลชีวิตของผมนะในวัยที่ผมไม่เคยมีแล้ว ต่อพอโตมาผมมีแล้วผมก็อยากจะ หาความสุขให้ตัวเองครับเหนื่อยครับช่วงนี้เสียงผมอาจจะตกเหนื่อยหน่อยนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยผมนะครับโอ้มาถามทุกท่านไปผมก็ไม่ได้รับสายผมว่าเราพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆที่สั่งมวลสารให้ผมนะ อันโทรมาสอบถามโทรมา บางคนทักไลน์มาก็ยังไม่ได้ตอบ นี้ก็มาเป็นที่น่า สิ่งที่รักที่เมตตาผมหน่อยนะครับนะฝาก ไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มันจะ มาเยอะครับมาเยอะๆผมยังให้สามสี่ชั่วโมงนะสิ้นครับใกล้โทรนะ ผมวันนี้ มา สารครับแล้วก็ หมดไฟก็จะท้อแท้ก็เลยจะตั้งจิตอธิษฐาน คุยกับว่านคุยกับต้นไม้ของผมนี่แหละนะ แต่ก็ช่วยได้จริงๆนะครับก็มีอะไรดีๆขึ้นมาเยอะแยะ ไม้แย่ๆของผมนะฮะแม่ ผมเชื่อว่าว่านนะครับเขามอบพลังมอบ บารมีนะมอบสิ่งดีๆให้แก่ผมนะครับนะ ข่าวจะท้อแท้ข่าวจะผิดหวังข่าวจะร่วงไปคานก็ยัง อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอย่าง น่าอัศจรรย์ใจนะครับแบบนี้เป็นปาฏิหาริย์ทุกครั้งเลยนะในทางชีวิต ไม่นะ จริงไม่จริง จริง โอ้ โอ้อีกด้วย ขัดมาหมดเลยนะนะครับ มันจะได้ดูสะอาด ปลูกหญ้าไปหมดครับ หญ้า ครับ